สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุริยันจันทรากับดิฉันตรีเนตร เป็นช่วงเวลาของคติธรรมจากละครอิงพระไตรปิฎกวันนี้เป็นเรื่องคนเป่าสังค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะท่านผู้ฟังสำหรับท่านที่ต้องการพูดคุยแนะนำอื่นใดก็ติดต่อดิฉันตรีเนตรได้ตลอดเวลา หลังจบรายการที่ 089-200-1984 วันนี้ดิฉันตรีเนตรขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมสนับสนุนรายการ ทำให้พลังแสงแห่งสุริยันจันทรานี้สามารถสาดส่องความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าด้วยสายทานแห่งธรรมสู่ท่านผู้ฟังผ่านรายการสุริยันจันทรากับดิฉันตรีเนตร อย่างต่อเนื่องด้วยดีตลอดมา อันนี้สงบุญที่เกิดจากรายการนี้ด้วยพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดประทานพรให้ท่านผู้ฟังผู้ศรัทธาธรรมทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังการสื่อธรรมะสาระคติธรรม เพื่อเป็นธรรมทานและเพื่อประโยชน์สุขโดยรวมของสังคมกับรายการนี้ตลอดมา ขอให้ท่านได้พบหนทางแห่งสุขที่แท้จริงทั้งในภพนี้และภพหน้านะคะขออนุโมทนาค่ะ ท่านผู้ฟังคะคติธรรมจากละครอิงพระไตรปิฎกกับดิฉันตรีเนตรรายการสุริยันจันทราวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ให้แง่คิดในหลายเรื่องราวที่สามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ดีทีเดียวค่ะ ซึ่งดิฉันนำมาเสนอเป็นละครสั้นในเรื่องคนเป่าสัง เหตุการณ์เป็นอย่างไร ขอเชิญท่านสดับรับฟังอนุโมทนาบุญได้ตามศรัทธาค่ะ ในอดีตกาลนานมาก่อนพุทธกาล คราที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นลูกชายในตระกูลคนเป่าสังที่มีชื่อเสียงในกรุงพาราณสี ซึ่งเป็นยุคที่พระเจ้าพรหมทัตพระองค์หนึ่งครองราชย์ พระเจ้าพรหมทัตพระองค์นี้ทรงพอพระทัยในการให้จัดงานมหรสพ คืนความสุขให้แก่ประชาราษฎร์เป็นประจำ ทุกครั้งของการมีงานมหรสพในพาราณสี ครอบครัวคนเป่าสัง ก็จะได้รับโอกาสเข้าไปหารายได้จากการเป่าสังด้วยเช่นกัน ลูกชายคนเป่าสังหรือพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติ ก็จะพาบิดาไปรับจ้างเป่าสังหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวได้เป็นกอบเป็นกำตลอดมา อยู่มาวันหนึ่ง ที่กรุงพาราณสีได้จัดงานมหรสพใหญ่อีกเช่นเคย ลูกชายคนเป่าสังก็ชักชวนบิดาไปเป่าสังหารายได้เหมือนที่ผ่านมาแต่ทว่า การเดินทางไปกลับในการไปร่วมงานมหรสพครั้งนี้ จะต้องเดินทางผ่านดงโจร แหล่งซ่องสุมโจรผู้ร้ายที่คอยดักปล้นฆ่าชิงทรัพย์ผู้คนที่เดินทางผ่านไปมา โดยเฉพาะพ่อค้าคหบดีทั้งหลาย ดังนั้นหลังจากพ่อลูกตระกูลเป่าสังเข้าไปหารายได้จากการเป่าสังในงานมหรสพ ในเมืองพาราณสี หลังจากเลิกงาน ได้เงินมามากมายแล้วสองพ่อลูกเดินทางกลับ ก็ยังคงเดินรับจ้างเป่าสังไปเรื่อยๆตลอดเส้นทาง โดยช่วงหนึ่ง ผู้เป็นพ่อ ก็ได้พูดกับลูกชายว่า นี่นะลูกพ่อการที่เรามาร่วมงานในมหรสพใหญ่นะของพาราณสีคราวนี้ เราคิดไม่ผิดเลยนะลูกนะ เราได้รายได้จากการรับจ้างเป่าสังมามากมายกว่าครั้งก่อนๆพ่อนะปลื้มสุดปลื้มเลยลูกเอ๋ยเจ้าล่ะดีใจไหม จ้ะพ่อที่เป็นเช่นนี้คงเป็นเพราะชาวบ้านชาวเมืองเขารู้จักพ่อมาก่อน และฝีมือเป่าสังของพ่อขั้นเทพไงล่ะจ๊ะคนเขาถึงชอบ เราถึงได้ค่าจ้างเยอะกว่าที่ผ่านมา แต่บอกอย่างนั้นเหรอแต่พ่อว่านะคนอื่นๆที่ไปรับจ้างเป่าสังเขาก็เป่าได้ดีเหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่พ่ออาจจะอายุมากกว่าพวกเขาเหล่านั้น จึงทำให้คนเขาเชื่อถือมากกว่าละมั้ง พ่อจ๋าที่พ่อพูดมานั้นก็ไม่ผิดหรอกจ้ะ แต่ลูกเห็นว่าความอาวุโสทางอายุไม่น่าจะเป็นการการันตีความน่าเชื่อถือสร้างความศรัทธาได้ดีเท่ากับฝีมือที่เกิดจากทักษะประสบการณ์ที่มากกว่าไงล่ะจ๊ะพ่อ ตระกูลเรามีอาชีพเป่าสังมาหลายช่วงอายุโดยเฉพาะพ่อตอนนี้ทั้งเมืองพาราณสีไม่มีใครเทียบเทียมได้นี่แหละจ้ะเราถึงได้เปรียบเหนือกว่าคนอื่นไงล่ะพ่อ เป็นคนนะเจ้าพูดถูกว่ะ นี่แหละเจ้าเห็นไหมว่าคนเรานั้นน่ะไม่ว่าจะทำอาชีพใดก็ตาม จะสูงหรือต่ำต้อยในความคิดของคนบางคนก็ตาม หากไม่ผิดศีลธรรมถ้าเจ้าทำด้วยความมุ่งมั่นจริงจังเอาใจใส่ทุ่มเทไม่ต้องเขินอาย เหมือนอย่างเรามีอาชีพเป่าสังดูๆก็ไม่มีเกียรติเท่ากับการเป็นเสนาบดีปุโรหิตแต่เจ้าอย่าลืมว่าถ้าใครต่อใครใฝ่ฝันจะไปเป็นเสนาบดีกันหมดทั้งเมือง ยามมีงานฉลองแล้วใครเล่าจะมาเป่าแตรสังข์หรือกล่อมมโหรีให้บรรยากาศขรึมเกรงได้ ทุกคนล้วนมีดีมีความสามารถคนละด้านนะลูกนะ ต้องถ้อยทีต้องอาศัยกันไม่มีงานใดจะต่ำต้อยกว่ากัน ดังนั้นลูกพ่อยามพ่อตายไปก็จะต้องอนุรักษ์พัฒนาอาชีพนี้ให้คงอยู่ตลอดไปกับตระกูลเรานะลูกนะ แหมพ่อยังแข็งแรงอยู่เลยทำไมพูดถึงเรื่องตายเล่าว่าแต่พ่อเหอะ วันนี้คงเหนื่อยมามากใช่ไหมงั้นพ่อพักบ้างก็แล้วกันนะเดี๋ยวลูกจะทำหน้าที่เป่าแทนนะจ๊ะพ่อ โถ ขอบคุณของพ่อ น้ำตาจะไหลลูกเอ้ยแต่รู้จักห่วงพ่อนี่คือลูกกตัญญูจริงๆจะเดินจะเดินจะลูกเอ้ย ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่พ่อก็ซาบซึ้งเหลือเกินนะ พ่อยังไม่เหนื่อยยังเป่าได้อีกสบายสบายนี่ไง เสียงเป่าสังของพ่อ ทั้งไปแล้วดังเสียงกึกก้องไปทั่วเมืองพาราณสีไม่ละลูก แค่นี้ยังไม่พอพ่อจะเป่าให้ดังไปทั้งป่าเลยล่ะลูก <laughs> อย่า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 นะจ๊ะพ่อพ่ออย่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะนอกจากพ่อจะเหนื่อยเกินไปแล้วชาวบ้านชาวช่องก็จะรำคาญเอานะจ๊ะพ่อ เฮ้ยอย่าห้ามพ่อเลยไม่มีใครจะมารำคาญหรอกทุกคนก็ต้องชอบเสียงสังกันทั้งนั้นเลยวะ ไม่งั้นเขาจะเป่าไว้ทำไมวะผมใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนก็ถบคนนะ เพราะสังก็ไม่ต่างกับดนตรีนั่นแหละลูก งั้นก็แล้วแต่พ่อก็แล้วกันจ้ะเพียงแต่พ่อต้องหยุดเป่าพักบ้างเป็นช่วงๆนะจะได้ไม่เหนื่อยนัก โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านเข้าไปในแหล่งซ่องสุมหมู่บ้านโจรในป่า พ่อไม่ควรเป่าสังแข่งกับเสียงนกนะพ่อนะ เพราะใครๆเขาก็เตือนกันตลอดมาว่า ตรงดงโจรนั้นอันตรายมาก การจะเดินทางผ่านไปมาเขามักจะย่องเงียบๆไม่ส่งเสียงดังให้โจรตื่นรู้ว่ามีคนเดินทางผ่านมาดังนั้น เราผ่านจุดนั้น เราคงต้องเงียบเป็นดีที่สุดนะจ๊ะพ่อ กลมถึงจะต้องไปกลัวมันไปกลัวมันทำไม แค่ได้ยินเสียงสังของพ่อทะลวงถึงแก้วหูพวกโจรมันอ่ะก็วิ่งหนีนะถึงไม่ว่า <laughs> ลูกจะกลัวไปเยอะเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดู แม้ลูกชายจะวิงวอนขอร้องให้บิดาของตนละเว้นการเป่าสังโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านหมู่บ้านโจรอย่างไรก็ตาม เขาไม่อาจทำให้ผู้เป็นพ่อเปลี่ยนใจได้ มิหนำซ้ำผู้เป็นพ่อยังคงกล่าวอย่างอารมณ์ดีและหลงในความสามารถของตนเองออกมาว่า โจรก็โจรสิวะ แต่มาเจอเสียงสังขั้นเทพของพ่อแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเสียงสังก็ฆ่าโจรทำให้โจรอกสั่นขวัญผวาได้เหมือนกัน ว่าแล้วคนเป่าสังผู้เป็นพ่อ ก็ตั้งหน้าตั้งตาเป่าสังอย่างเอาจริงเอาจัง จนเสียงสังดังสนั่นไปทั่วจนถึงหมู่บ้านโจร ผู้เป็นพ่อยิ่งเป่าให้เสียงดังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นทันใดนั้น เหตุการณ์เป็นไปตามคาดหัวหน้าโจรและพลพรรควิ่งกรูกันออกมาพร้อมอาวุธมีดครบครัน ด่าหน้ากันเข้ามาหาสองพ่อลูกพร้อมคำรามเสียงดังสนั่นว่าเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้เจ้าสองคนนั่นน่ะบังอาจนักเดินผ่านมาทางหมู่บ้านข้าหน่อยยังทำเสียงดังกวนประสาทข้าอีกฮ่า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 ไปรู้จักที่ตายซะแล้ว ถึงปะเจ้าโจรไทย ข้าเป่าสังมันหนักปวดประสาทของแกมากนักหรือไงวะ ถนนนี้ใครก็ผ่านไปมาได้เจ้าไม่มีสิทธิ์จะมาห้ามข้าเป่าสังเจ้ารู้ไหมว่าข้าน่ะคือใครไอ้เจ้าโจรหน้าโง่ <laughs> ข้านี่แหละนักเป่าสังชั้นเพียรเลยละเว้ยเฮ้ย ข้าจะเป่าให้เจ้าฟังไม่คิดตังเจ้าก็ดีเท่าไหร่แล้วหนอยจะเจ็บหูข้าอีก เฮ้ยไอ้แก่นี่วอนหาเรื่องตายซะแล้ว งั้นแสดงว่าเจ้าได้เงินมารวยมามากละสิดีดีงั้นพวกเราไอ้เสือบุกปล้นมาให้เหลือใครกัดขืนตายเอาพวกเราลุยเดี๋ยวนี้ คนเป่าสังผู้เป็นพ่อยังเขาเป่าสังต่อไปไม่ได้สนใจเสียงตวาดหรือเสียงขู่นั้น ทำให้กลุ่มโจรร้ายโกรธมากวิ่งกรูเข้ามาหมายจะทำร้ายคนเป่าสังเพราะกับการแย่งชิงทรัพย์ ลูกชายคนเป่าสังคือพระโพธิสัตว์เสวยประชาติพยายามเข้าไปขัดขวาง ช้าก่อน จะท่านมหาโจร ท่านอย่าทำร้ายพ่อเราเลยนะ ปล่อยพ่อเราเถอะนะจ๊ะนะจ๊ะนะเราไหว้ละท่านอยากได้เงินก็เอาไปเถอะเดี๋ยวเรายกให้จ้า กลุ่มโจรหาฟังไม่กรูก็ทำร้ายทุบตีพร้อมจับคนเป่าสังมามัดพันธนาการเหงือมีดขึ้นมาจะฟาดฟันลงไป อนิจจา น่าสงสารคนเป่าสัง ตกใจมากถึงกับร้องไห้ร้องขอชีวิต ขณะที่ลูกชายคนเป่าสังก็กำลังสู้พันตูกันอย่างวุ่นวายกับโจรอีกกลุ่มหนึ่ง แบบทำร้ายแบบ พ่อโจรป่า แบบได้โปรดไว้ฝีมือข้ามและลูกชายก็โปรดนะจ๊ะ ฉันยอมแล้วนี่ไง เอาเงินเจ้าเอาไปเดี๋ยวข้าเราส่งพ่อลูกเลยนะ ถ้าเราตายไปจะมีใครมาเป่าสั่งได้ไปเราเหมือนเราก็หาไม่ไม่ โอดไว้ชีวิตเราด้วยเถิดท่านพระมหาโจร ดีมากยอมง่ายๆตั้งแต่แรกซะก็หมดเรื่องข้าจะได้ไม่ต้องออกแรงจนถึงป่านนี้ เกือบตายยังเสือกเลือมตัวหลงตัวเองขี้คุยอีกว่า เป่าสั่งได้เก่งเกินใครเหม็นขี้ฟันอยากอ้วกไว้เฮ้ย <laughs> ไอ้แก่นี่ นี่แหละนะ ข้าถึงเกลียดพวกหลงตนบ้าอำนาจขี้คุยข่มทับชาวบ้านทั้งที่บางคนมั่งโง่สมองกลวงสิ้นดีแต่ทำอวดฉลาด สู้โจรอย่างข้าก็ไม่ได้แม้ข้าจะเป็นโจรข้าก็ไม่ขี้คุยไว้พูดจริงทำจริง <laughs> ไปพวกเจ้าไปซะไปพ้นแขนขาบาทางของข้าแล้วไม่งั้นจะตายแล้วถุงเงินไม่หมดอย่าแฮปนะไม่งั้นตาย ขอบใจ ที่ไว้ชีวิตเราพ่อลูกสองคน นั่นหมายถึง ถุงเงิน เอาไปเลยแล้วก็ปล่อยพวกเรานะแล้วท่านก็เป็นศีรษะจะมายืนอย่างนี้เลยป้ากลัวแล้วจ้า เมื่อโจรได้ห่อเงินไปเรียบร้อยแล้วก็หนีกลับเข้าไปกบดานในดงโจรอย่างรวดเร็วทิ้งสองพ่อลูกไว้กลางป่าให้โศกเศร้าเสียใจ ที่เงินทองถูกโจรแย่งไปจนหมดสิ้นเหลือไว้แต่ความเจ็บปวดทั้งกายที่ถูกทุบตี และเสียใจ ที่ไม่มีอะไรเหลืออีกเลยนอกจากสังคู่ชีพเท่านั้น อันนี้จ้า น่าสงสารสองพ่อลูกตระกูลเป่าสัง ที่นั่งปรับทุกข์ปลอบโยนกันและกันด้วยเสียงปนสะอื้นว่า พ่อจ๋า พ่อเจ็บมากไหมจ๊ะ พ่ออย่าเสียใจไปเลยนะพ่อ เรารักษาตัวให้แข็งแรง งานหน้าเราจะมีโอกาสหาเงินได้ใหม่ ลูกเสียใจที่ไม่สามารถช่วยพ่อได้ เพราะฝูงโจรมีมากมายเหลือเกิน และเราไม่มีอาวุธอันใด จะไปสู้กับเขาได้ แต่เราก็ยังโชคดี ที่มีสังเหลืออยู่ เราสู้ต่อไปนะจ๊ะพ่อ แต่ครั้งนี้ เราก็ได้บทเรียนไม่ใช่น้อย เราไม่รู้ว่าการประมาทหลงตัวเอง ว่ามีความสามารถเหนือกว่า ย่อมพลาดถึงความสูญเสียได้เยี่ยงนี้ และการทำอะไรก็ตาม ไม่รู้จักบรรยะบรรยังพอประมาณ ไม่รู้จักกาลเทศะโอกาสอันควร เหมือนที่เราไปเป่าสังท่ามกลางเสียงนกกา แม้หมู่บ้านโจรเราก็ไม่ละเว้น เหมือนกับใช้เสียงสั่งเรียกโจรออกมาทำร้ายเรานะจ๊ะพ่อ ทำให้เกิดผลร้าย กับทรัพย์ ที่เราได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อย และพ่อเองก็ต้องเจ็บไม่ใช่น้อย เพราะว่าพ่อมองโลกในด้านเดียว มีความสุขกับการเป่าสังมากไป แล้วก็นึกว่าคนทั่วไปจะชอบเสียงสังของพ่อเหมือนที่พ่อคิด แล้วก็เป่าไปทุกที่ไม่เลือกที่เลือกทางที่เหมาะสม แม้ในดงโจรพ่อก็เป่า ด้วยคาดหวังจะให้โจรกลับใจ เพราะเสียงสังอันรันจวนของพ่อ โดยลืมไปว่าโจรก็คือโจรที่มีจิตใจหยาบกร้านอย่างหนา ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษดังนั้น พ่อคงเข้าใจลูกแล้วใช่ไหมจ๊ะพ่อ ว่าทำไม ลูกถึงขอร้องไม่ให้พ่อเป่าสังในดงโจร บอกขอโทษนะลูกเอ้ยที่ไม่เชื่อลูกเพราะพ่อยึดมั่นถือมั่นมาพ่อนะ อาบน้ำร้อนก่อนเจ้า ย่อมรู้อะไรดีกว่าเจ้าทุกเป็นลูก ลูกย่อมน้อยประสบการณ์กว่าก็ไม่รู้อะไรดีกว่าพ่อ พ่อนั้นจะฟังเจ้าตอนนั้น เราจะได้ไม่หมดตัวอย่างนี้ พ่อขอโทษ พ่อลืมไปว่าโบราณบอกว่าจิ้งจกทักก็ต้องฟัง แต่พ่อไม่ได้ฟังลูกทั้งที่ลูกนั้นเสียงดังกว่าจิ้งจก พ่อเสียใจ แต่ไปนี้ พ่อจะไม่เป่าสังค์แล้วนะพ่อเศร้าเหลือเกิน พ่อจ๋า พ่อจะเป่าสังสิ่งที่พ่อรัก พ่อก็เป่าต่อไปเถอะจ้ะ แต่อย่าเป่าจนเกินประมาณ ไม่ต้องตามกาลเวลาและสถานที่ เหมือนที่ผ่านมา เราจะได้ไม่เสียใจและเสียทรัพย์เหมือนครั้งนี้นะจ๊ะพ่อ ทุกอย่างต้องเดินสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา แล้วเราจะเกิดสุข ถ้าเราพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้มา ตามพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ตุถีสุขายาอิตะรีตะเรนะ เราก็จะประสบกับความสุขมากกว่าทุกข์ วันนี้ เรากลับบ้านกันก่อนนะจ๊ะพ่อ ไปเถอะครับพ่อ เราก็กลับไปตั้งต้นกันใหม่นะลูกนะ พ่อขอบใจเจ้าพ่อที่เจ้าให้สติพ่อทั้งที่เจ้าก็เป็นเด็กอายุน้อยกว่าพ่อแต่เจ้ายังมีความคิดมีสติมากกว่าพ่อที่แก่มาป่านนี้ เพราะนั้นพ่อเชื่อแล้วล่ะว่า คนเรามันไม่ได้เก่งแบบทุกเรื่อง ถึงอายุมามันก็โง่ได้ในหลายเรื่องเหมือนกัน คนแก่ก็ต้องฟังเสียงเด็กบ้าง เพราะบางครั้งเด็กอาจจะรู้อะไรในสิ่งที่คนแก่ไม่รู้ พ่อก็อยากจะบอกคนต่อไปนะถ้าพ่อได้เจอใครในอนาคต พ่อก็จะเอาเรื่องของพ่อมาอุทาหรณ์ ไปสอนคนบ้านอื่นให้รู้ว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องฟังเสียงของลูกของหลานบอกบ้างนะถ้ามันมีเหตุผล อย่าไปดันทุรังมีทิฏฐิว่าตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่ หรือแก่แล้วต้องรู้ดีมากกว่าเด็ก จริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ไม่งั้นก็จะเสียใจเหมือนพ่อวันนี้ เดินทางเป่าสังเหนื่อยแทบตายสุดท้าย ต้องเอาเงินมาเส้นให้กับอีกพวกโจรชั่ว เพราะความมีมิจฉาทิฏฐิของพ่อเอง ไปไปลูกเราไปตั้งต้นกันใหม่ไปลูกนะ จากนั้นเป็นต้นมา คนเป่าสังผู้พ่อและลูกชาย ก็ขยันมุ่งมั่นในการเป่าสังหารายได้ตามโอกาส สถานที่ที่เหมาะสม ไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไม่มีการเป่าพร่ำเพรื่อเหมือนที่ผ่านมา จนได้รายได้มากมายกลายเป็นผู้มั่งคั่งครอบครัวหนึ่งในพาราณสี หลังจากผู้เป็นบิดาถึงแก่ชีวิตตามอายุขัย ลูกชาย ก็รับช่วงเป็นผู้เป่าสังที่มีฝีมือเหนือใครในพาราณสี และมีครอบครัวที่มีความสุขตลอดมา จนสิ้นอายุขัย และก็มีชื่อเสียงโด่งดัง มีการเล่าสู่กันตลอดมา ไปทั่วแม้ถึงปัจจุบันจนกระทั่งมีการใช้คำพูดว่า เป่าให้เสียงดังสุดเสียงสังนั่นก็หมายความว่าการที่ใครทำความดีแล้วชื่อเสียงจะดังขจรกระจายไปไกลเหมือนกับเสียงสังที่ดังไปทั่วป่าดงพงไพร ในกรุงพาราณสีณบัดนั้น ท่านผู้ฟังคะ คติธรรมจากละครอิงพระไตรปิฎกกับดิฉันตรีเนตร รายการสุริยัน จันทราในวันนี้เรื่องคนเป่าสัง ก็จบลงแล้วตามกำหนดของเวลา ด้วยข้อคิดมากมาย ดังนั้น เพื่อความผ่อนคลาย เติมเต็มพลังชีวิต ด้วยหลักธรรมของพระพุทธองค์ และสำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังมีความทุกข์ยากเดือดร้อนทั้งกายและใจ ด้วยปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินชีวิต หรือการทำธุรกิจการงาน หรือเรื่องทรัพย์สินเงินทองจากการใช้จ่ายแล้วผิดพลาด ไม่อยู่ในหลักคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ไม่ว่าท่านจะมีความทุกข์เดือดร้อนเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านาย ผู้บังคับบัญชากับลูกน้องก็ตาม หรือความรักที่ไม่เข้าใจกันในครอบครัวใดๆก็ตาม ก็ถือโอกาสนี้ดิฉันตรีเนตรในรายการสุริยัน จันทรา 089 200 1984 จึงขอเป็นกำลังใจท่านผู้ฟังและอำลาท่านผู้ฟังด้วยเสียงเพลงสุขด้วยศีล ที่แฝงด้วยความรักปรารถนาดีจากรายการสุริยัน จันทราเพื่อพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ
ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นมารดาแห่งความดีงามห ความต่ำช้าเลวทรามออกไปจากชีวิตคน ชีวิตที่ดี จึงมีศีลเป็นเบื้องต้น ที่นำพาให้รอดพ้น ทุกภัยในทางชีวา ศีลนำกรรมดีเป็นบารมีส่งเสริมมงคล เกิดโชคลาภเพราะศีลดล เป็นโภคสัมปทา ชีวิตสะอาดเพราะศีลชำระกายวาจา และเป็นที่มา แห่งสมาธิอันมั่นคง เมื่อจิตมั่นคง ก็ก่อให้เกิดปัญญา วิปัสสนา พารู้แจ้งธรรมสูงส่ง ไตรสิกขา พาสู่ทางสายตรง เป็นกุศลนำส่ง สู่ชีวิตอันร่มเย็น ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นมารดาความดีทั้งปวง เป็นหัวหน้าพาลวงข้ามห่วงทุกข์อันลำเค็ญ ดับร้อนฟอนไฟ พาใจพ้นความยากเข็ญ ศีลพันพาสู่ความร่มเย็นก้าวนำถึงแดนนิพพาน เมื่อจิตมั่นคง ก็ก่อให้เกิดปัญญา วิปัสสนา พารู้แจ้งธรรมสูงส่ง ไตรสิกขา พาสู่ทางสายตรง เป็นกุศลนำส่ง สู่ชีวิตอันร่มเย็น ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นมารดาความดีทั้งปวง เป็นหัวหน้าพาลวงข้ามห่วงทุกข์อันลำเค็ญ ดับร้อนฟอนไฟ พาใจพ้นความยากเข็ญ ศีลพาสู่ความร่มเย็นก้าวนำถึงแดนนิพพาน